โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft Naruto นะครับผม โอ้ ก็ห่างหายกันเป็นนานมากๆเลยนะครับ ก็ห่างหายกันเกือบสัปดาห์แล้วครับผมกับเกม Minecraft Naruto นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงสอบเนาะ โอเค นะครับ ก็กลับมาแล้วครับผมใน part นี้ผมว่า ผมจะทำอะไรวะลืม ช่างเถอะนะครับผมเดี๋ยวผมขอสาธยายความก่อนละกันนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมไปลอง เล่น mod เนี้ยในโหมดครีเอทีฟมานะครับ แล้วก็ไปลองคาถาต่างๆนะครับ แล้วก็รู้เลยครับว่าไอ้คาถาลม ไอ้คาถาลมที่ผมได้มาเนี่ยโอ้โหกากมากๆเลยนะครับ <laughs> ก็คือคาถาอื่นนี่จะแบบเสก ดินได้เสกไฟได้เลยนะครับ แต่คาถาลมก็แค่นั้นอะ นะครับ ช่างเถอะโอเค แล้วก็มีท่านผู้ชมบอกมาว่า ถ้าใช้ดาบลมอยู่นะครับ เอาแป๊บนึงนะคาถาหาย <laughs> ก็กดใช้ลองมาสักครู่หนึ่งแล้วกัน กดใช้ไงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมัวแป๊บมัวแป๊บ <laughs> โอเคโอเคปึ๊บเอาลืมแป๊บนึงนะครับขอลองโอเคได้ละนะครับ อาจจะมี delay อยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับผมมีคนบอกว่าดาบอะถ้าคลิกขวาคลิกซ้ายมันจะเป็นอะไรวะ <laughs> ไม่มีคนบอกว่าถ้าใช้ดาบลมคลิกขวาจะเป็นการปล่อยดาบออกไปอะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคโอเค แค่นั้นเลยมั้งนะครับมา ช่างเถอะนะครับผมเดี๋ยว part นี้เรามาทำการทำอะไรดีวะ <laughs> จะบอกว่าบ้านใต้ดินผมก็ยังไม่สร้างเลยนะครับใช่จำไปละ part นี้ผมจะไปลงเหมืองเนี่ยว่ะปะวะลืมช่างเถอะเอาไปว่าเดี๋ยว part นี้ผมขอไปลงเหมืองแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ ตรงนู้นเป็น dungeon ใช่ไหมที่ผม mark แบบไว้โอเคโอเค แป๊บนึงนะครับขอจัดการ นี่ผมได้เปิดเสียงเกมป่าวะเนี่ยได้เปิดอยู่นี่ว่ะ ปึ๊บโอเค เอากระตุกค้างแหลก แป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับผม เอ๊ะทำไมเสียงเกมเอาเข้าละ <laughs> นึกว่าเสียงเกมไม่เข้านะครับ เดี๋ยวนะผมจะไปลงเหมืองใช่ไหมหาของแป๊บนึงเสบงจ๋าเก็บไว้ในตัวนะครับ แล้วก็ แป๊บนึงนะครับผม <laughs> ขอเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะเอา นี่เอ้ยเนื้อมานี่เผาแป๊บเผาเนื้อดีกว่าครับเนื้อจ๋าเผาไปเลยเอ้ยเดี๋ยวมีมันฝรั่งตั้งเยอะไม่เอาดีกว่าเราเก็บพวกนี้เอาไว้ปลูกดีกว่านะครับโอเคเก็บปึ๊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 บทรายอะไรเนี่ยบันได <laughs> โอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วลืม <laughs> ได้มันตอนไหนวะเนี่ยไม้เดี๋ยวไม้เก็บไว้ในตัวสัก30ชิ้นแล้วกันนะครับผมเผื่อจะใช้นะหินทำไมหินไม่น้อยจังเนี่ย เฮ้ย ปึ๊บมาอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคไงต่อ เดี๋ยวผมขอทำ ที่ขุดก่อนแล้วกันนะเอ้ยที่ขุดก็มีอยู่แล้วนี่หว่าช่างเถอะทำเพิ่มสักอันก็ไม่เป็นไรหรอกนะปึ๊บโอเคแล้วก็ทำนี่ด้วยนี่ <laughs> ที่พรวนดิน โอเคโอเคปึ๊บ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 ขวานจ๋านะครับหมดแล้วมั้ง โอเคครับผมลงเหมืองต้องใช้อะไรอีกวะเนี่ยลืมแล้ว โอเคต้องใช้ทอด้วยใช่ไหมทอจ๋าทอจ๋าทอทอเอานี่มานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เอ้ยน้อยเกินไปไม่เอาไม่เอาเอาอีกครับผมเอาอีกอะปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อยอ๋อโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เราอะไรวะ ได้ stone pickaxe ครับผมแล้วก็ได้ทอสมาขุดแล้วนะเลยอะไรวะเดี๋ยวได้อีกแป๊บนึงนะครับเอาโอเค มาอยู่ในตัวถ่านหายถ่าน ไอ้ถ่านเอาไว้ไหนดีวะเอาวางผิดอีกเจริญพรทีม ถ่านเอาไว้ในนี่แล้วกันนะ โอเคต้องใช้ดีครับต้องใช้ พอแล้วมั้งครับผมไปขุดเหมืองนะก็ไม่ น่าต้องใช้อะไรมากมายหรอกมั้ง นะครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมว่าผมทำฟาร์มดีกว่าวะอุตส่าห์ได้พืชพันธุ์ผลผลิตมา ใน part ที่แล้วแล้วนะครับผมเดี๋ยวทำฟาร์มหน่อยแล้วกันนะโอเคมี dirt อยู่ dirt อยู่ แหล่งน้ำธรรมชาตินี่ไงโอ้โห พอดีแหล่งน้ำธรรมชาติต้องใช้ dirt วางวางแล้วก็วางทำไมวิ่งเร็วจังวะเนี่ย โอเคปึ๊บปึ๊บแม่สู้ก็เป็นนินจาวิ่งเร็วดุจดังพายุทรายเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> นินจาช่างเถอะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ วางถูกปะวะเนี่ยช่างเถอะ เอ้าลืมทางที่พรวนดินใช่โอ้ ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วลืมครับลืมการอยู่รอดของชีวิตและทรัพย์สิน มาอยู่นี่มาอยู่นี่โอเคโอเค ทำที่พรวนดินก่อนแล้วกันนะปึ๊บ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 เอาเลยเดี๋ยววะ เดี๋ยวทำที่พรวนดินมาแล้วกันนะครับผมทำสัก2ชิ้นนะปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราทำฟาร์มแล้วอ่ะ นะครับ ดาบลมอันนี้อะไรวะเนี่ย dirt มันก็เป็น dirt นี่หว่าโอเคครับผม น่าโอ้โหนายไม่รู้จักกับมิวชาวไร่ซะแล้วนะครับปึ๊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 บเรียบร้อยนะครับผมดูครับการทำฟาร์มสุดอลังการนาซายังต้องอาย เกี่ยวอะไรกับนาซาวะเนี่ยโอเคปึ๊บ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 ไงต่อ อันนี้วางแทรกพังนั่นไงโอเคโอเคเสกได้ผมเรียกอะไรวะ ไม่ใช่ผิดเสกดาบเรียกอะไรวะ ดาบจ้าเสกดาบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สักเสกดาบเรียกไงวะ มั่วแป๊บ เอาโอ้โหจะกลาหมด <laughs> เฮ้ยผมกด skill รัวๆจะกลาเกี้ยงเลยช่างเถอะโอเค แต่เสกดาบเรียกไงวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยช่างเถอะนะครับผม ทับฟ้าก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ มาเอาขวานกันไปก่อนแล้วกันโอเคตรงนี้เป็น potato ครับผมมันฝรั่ง ความจริงผมอยากได้แครอทมากกว่านะครับเพราะว่าถึงใช้มันฝรั่งไปยังไงมันก็ต้องเผานะครับผมในอนาคตนะช่างเถอะ โอเคโอเคนะครับ แป๊บนึงนะ แล้วทำไมผมไม่วางดินให้หมดก่อนเหรอวะเนี่ยเดี๋ยววางดินให้หมดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวน้ำได้ถึงป่ะวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเว้นช่องว่างไว้สักหน่อยแล้วกันโอ้โห ฟาร์มโคตร <laughs> โอ้ยโคตรมักง่ายอ่ะจริงๆนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับแล้วก็พรวนดินซะให้ร้อยไอ้ร้อยเดี๋ยวพรวนดินก่อนแล้วกันนะปึ๊บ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  น้ำโอเคครับน้ำน่าจะไหลถึงอยู่หรอกมั้ง มีมั้งเนี่ยนะปึ๊บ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 เอาตกน้ำโอเคปึ๊บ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  จะว่าไปจักระผมก็ฟื้นฟูเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับโอเคโอเคลองเสกดาบมาสิเลข5ไม่ใช่ปะเลข4ไม่ใช่ เลข6นะผม ทำไมกดทีเดียวมา4อันวะเนี่ย <laughs> ไอ้ปลามาไง4อัน สงสัยปุ่มมันค้างเปล่าวะคิดว่าคีย์บอร์ดผมพังวะเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วจักระเกลี้ยงเลยครับโอ้ยทำไมจักระเราหมดง่ายจังวะเนี่ยช่างเถอะโอเคปลูกผักก่อนแล้วกันนะปึ๊บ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 ปั๊บโอเคปึ๊บปึ๊บเอา โอเค potato อ่ะ ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับแค่นี้แล้วก็น่าจะ เสร็จสิ้นแล้วครับผม นะตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มมาเป็นตัวเป็นตนแล้วครับ <laughs> ถูกปะเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเนี่ยโอเคโอเค แล้วก็เอาเนื้อมาเดี๋ยวเวลาลงเหมืองดาบลมที่มีอยู่มากมายขอเอามาใช้แล้วนะเพื่อน โอเคแป๊บนึงนะครับขอคิดก่อนแล้วกันนะ ของไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรใช่ไหมโอเคครบแล้วมั้งเดี๋ยว อ่ะน่าจะครบแล้วผมเราไปตรงที่เรา <laughs> ไม่ใช่ที่เราสิ เดี๋ยวเราไปตรงที่ผม mark map เอาไว้ดีกว่านะครับไอ้ตรงนั่นไงครับผม ไอ้ตรง dungeon อ่ะประมาณ200กว่าเมตรนะครับไปเลยนินจามุ่งตรงสู่แกนไลน์ทุยมันเหมือนพีทไอ้บลาโอเคไป ติด buff ด้วย ว่าทำไมผมกดคีย์บอร์ดครั้งเดียวเลื่อนไป3ครั้ง3 skill เลยอะ มันเปลืองจักระโดยใช้เหตุไหมเนี่ย เฮ้ยคีย์บอร์ดผมเลือนปะวะ <laughs> คีย์บอร์ดผมพังหรือเปล่าวะเนี่ยถ้า skill ทีเดียวนี่มาหมดเลยอะ โอ้งงช่างเถอะนะผมโอเคโอเค ไปต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคโอเคครับผมโอ้โหน้ำมันแสงสว่างส่องนำทางนะครับเอาใกล้มืดแล้วนี่หว่าว่ะเรียกบนเตียงมานี่หว่า <laughs> เย็ดเด้มช่างเถอะนะครับผมโอเคไปต่อได้ นะครับ แถวนี้มีนินจาอยู่ไหมหนอไม่น่ามีนะครับหรือว่ามีวะไม่น่ามีแหละโอเค นะครับบางทีนะผมการที่เราเป็นนินจานะครับเราก็ต้อง หารายได้นะครับจากการมานั่ง ขุดแร่นะครับผมเกี่ยวไหมโอ้ถ้าเป็นการ์ตูนนี่ถ้าอยากได้ตังค์ก็ต้องไปทำภารกิจนะครับแต่ในเกมก็ต้องมานั่งลงเหมืองนะผมถ้าอยากได้แร่นะ <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วเมื่อกี้ผมไปเช็คดูนะครับไอเรื่องไมค์เฉยๆแหละนะครับว่าไมค์ติดหรือเปล่าครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะโอเค ปัญหาตอนนี้คือไม่ใช่ไมค์ติดเราจะลงยังไงแป๊บนึงนะ ขอใช้คาถาก่อนแล้วกันนะ คาถาหายมาปึ๊บโอเคเรียบร้อยปึ๊บลองใช้ skill ดิ เรียบร้อยผมแก้ bug ได้แล้วนะที่ เมื่อกี้ถ้าผมกด skill หนึ่งครั้งอ่ะแล้วดาบมันจะมาแบบรัวๆเลยใช่ไหมครับโอเคตอนนี้ผมก็แก้ bug ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าผมไปสร้างตัวเกมซ้ำกันเยอะเกินนะครับทำให้ มี bug เกิดขึ้นมานะครับโอเคลองดูทีปึ๊บ โอเคผมกลับไปแล้วนะเอาจริงคาถาลมเป็นคาถาที่กากสุดแล้วมั้ง นะครับเพราะว่าไอ้คาถาอื่นน่ะทั้งแบบเสกไฟได้เสกดินได้เสกน้ำได้ เสกสายฟ้าได้โคตรโหดกระโดดยิงนะครับแต่คาถาลมก็แค่ ผลัก แค่ผลักนะครับ <laughs> โคตรกากอ่ะนะครับแต่ก็ช่างเถอะโอเคนะครับแต่ว่าไอ้คาถาลมเนี่ยเป็นคาถาที่ตีแรงที่สุดแล้วนะผมรู้จักนี่ครับ damage นะ แต่ว่าถึงจะตีแรงแต่มันไม่มันอ่ะคาถาลมโอเคเอ้ยตกเอ้าโอเคดีนะดีแน่ๆผมไม่ตกมาลงพื้น เฮ้ยตรงนี้แป๊บนึงนะทำไมบังหน้าเดี๋ยวเนี่ยปิด waypoint ก่อนแล้วกันนะผม โอเคปุ่มไหนวะ <laughs> งงอ่ะปึ๊บเรียบร้อย ตรงนี้เป็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอขุดเหล็กไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าที่บ้านผมไม่ก็คือที่บ้านผมอ่ะมันไม่มีเหล็กอยู่เลยนะครับตอนนี้ชุดเกราะที่ผมใส่อยู่ก็เป็นเกราะ เกราะหนังโง่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการเกราะเหล็กนะผมไปใช้นะครับเพราะว่าการที่เป็นนินจานะครับก็ต้องมีเกราะใช้แบบแป๊บนึงนะครับไอ้เกราะของโจเนนอ่ะมันคาบไงวะนี่ใช่ปะโจเนนเวสโอเคโอ้โห diamond หาไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ diamond <laughs> โอ้หายากจริงนะเนี่ยพวกเกาะเนี่ย โอเคนะครับนี่ลงเหมืองยันชักหน้าเลยกว่าจะได้เพชรขนาดนี้มาเนี่ย รู้สึกว่าทุกอย่างนี้ต้องใช้ diamond หมดเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย body flicker อ๋อเป็นคาถาหนึ่งนะผมแต่ผมลืมไปแล้วว่าเป็นคาถาอะไร <laughs> พอดีลืมง่ายครับแป๊บนึงนะครับไอ้แล้ววะเนี่ย โอเคก็เหมือนกันนะครับผมนะ วิธีการ craft ก็เหมือนกันเลยนะครับโอเค ถ้าผมมีคาถาไฟนะป่านนี้ระเบิด เหมืองทิ้งแล้วเนี่ย <laughs> นะครับโคตรเร็วโอเค แล้วมันไปไงวะเนี่ยปึ๊บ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 นะครับโอเคโอ้โหมืดแล้วมืดจัดประหยัดจริงสิงห์ทองนานะ เราระหว่างนี้ก็มาพูดคุยเรื่องอัพคิวน้อยกันนะครับก็คือ ในสัปดาห์นี้ผมสัปดาห์นี้แหละนะครับที่ผมอัพคลิปนี่แหละนะครับผมอาจจะไม่ค่อยอัพเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่างนะผม <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อัพมาประมาณ 4-5 วันแล้วครับผมก็ยาวนานมากเลยนะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานเอาที่ขุดพังช่างเถอะโอเค ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับแล้วจะไปไงวะเนี่ยโอเคมา <laughs> เอา <laughs> โดดไม่ขึ้นโอ้ใช่ปั๊บทำไมวะเนี่ยโอ้โหโดดสูงเกินเฮ้ย skill ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะพูดถึงเรื่องการห่างหายกันไปนานใช่ไหม โอเคช่างเถอะนะครับเอาไปว่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับก็ขอโอ้ยลิ้นพันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวตอนนี้ก็ มีอารมณ์อยู่กับการเล่นดีกว่าครับคุณเหล็กต่อไปนะครับ <laughs> จะว่าไปผมก็เจอเหล็กเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าถ้ามันต้องใช้เพชรเยอะขนาดเนี้ยหรือว่ามันยังไงอะหรือว่าเพชรมันอาจจะหาง่ายก็ได้นะผมใครจะไปรู้ใช่ปะหรือเปล่าวะ <laughs> ช่างเถอะนะครับถ้าเพชรปัญหาง่ายก็ดีอยู่นะครับผมโอเค แต่ผมว่าไม่น่าจะหาง่ายหรอกนะครับ แล้วก็ในช่วง part แรกๆเท่านั้นแหละนะครับผมที่ผมจะมาลงเหมืองให้ดูนะครับเพราะว่า หลังจากที่ผมลงเหมืองใน part แรกๆเสร็จก็ว่าจะไปหาลงเหมืองนอกรอบเอานะครับโอเค เดี๋ยวฐานเยอะจังเลยเนี่ยโอเคผมจะขุดฐานไปดูแล้วกันนะฮะเพราะว่ายังไงฐานมันก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นใช่ปะ นะครับโอเค ทำไมมันร้อนจังวะเนี่ย <laughs> จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝนนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมโคตรร้อนนะครับฤดูฝนบ้านไหนเนี่ยร้อนชิบหายเลยนะครับเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> โอเคในคาถาลมใช้ skill ได้ปะปึ๊บ ใช้ลมผลัก ช่วยได้มากนะครับโอเค อ้าวกดคาถาติดแล้วโอเคติดแล้วนะผม โอเคนะครับโอ้โหเร็วเหลือเกิน เร็วดูแสงครับผมสู้กับเป็นคาถาลมมาหรือเปล่าวะ หรือว่ามันเป็นทุกคาถาเนี่ยไอความเร็วเนี่ยอู้ซอมบี้เสียงอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะซอมบี้ จะบอกว่าถ้าผมตายไปเนี่ยคาถาก็ไม่หายด้วยนะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วนะครับผมโอเคนะครับถือว่า ชี้แจงเรื่องการตายแล้วนะครับโอเคแล้วไฟอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย โอเคช่างเถอะเดี๋ยวขอปักทอนก่อนละกันนะผมเพื่อให้ไม่มีแบบ creeper มาระเบิดตูดเรานะครับโอเค แป๊บนึงนะ ตรงนี้ไม่เหล็กอยู่แม่ โอ้โหเฮ้ยเลวินแป๊บตรงเนี้ยโอ้ไม่ใช่นะครับผม แค่เป็น ก็เป็นที่ธรรมดานะครับโอเค ตรงนี้เป็นทางเชื่อมใช่ไหมจากด้านนู้นไปเลยคาถาลมปึ๊บปึ๊บกระโดดสูงเอา <laughs> ว่าติดโอ้ยเอาปีนเอาก็ได้วะปึ๊บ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 ที่ผมถึงได้วันนี้ แม่ครับตัวเตี้ยแล้วมันทำถึงได้ไงวะ โอเคช่างเถอะ เอาหลงทางเอ้ย skeleton ไม่เจอกันนานเพื่อนอยากเจอมานานแล้วเอาลืมดาบโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงไม่ดีมากโอ้ใจเย็นใจเย็นมาปึ๊บมาสู้กันปึ๊บ ว่ะเฮ้ยความจริงผมตายยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าผมมี buff เกราะแล้วก็มี buff เพิ่มเลือดใช่ไหม ก็ว่าอยู่ทำไม skele มายิงผมไม่ค่อยเข้าอ่ะแม่ พอมีคาถาแล้วช่างจับแมวจริงๆนะครับโอเค โอเคครับผมจะว่าไปก็มี ท่านผู้ชมบอกให้ผม ลองเสกคาถานี้มาลองใช้ดูนะครับเป็นคาถา สัมภเวสีคือชีพนะครับแต่ว่า <laughs> ขอไม่เสกแล้วกันนะผมเพื่อไม่ให้มันโกงกันไปนะครับโอเคกลับไปดีกว่า <laughs> ตรงนี้ไม่ฐานไม่เอาละฐานได้เยอะแล้วเอา <laughs> เพิ่งไม่16อันนี้ว่าโอเคขุดหน่อยแล้วกันนะปึ๊บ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 นะครับโอ้ทำไมยุงเยอะจังวะเนี่ย มันฤดูฝนบ้านไหนวะเนี่ยเออวะ ถ้าเป็นฤดูฝนยุงก็ต้องเยอะนี่ว่ะโอ้ช่างเถอะนะครับผมโอเคระหว่างนี้ก็ต้องขุดเหมือง นะครับโอเค ในช่วงนี้อาจจะ ดูน่าเบื่อหน่อยแล้วกันนะผมก็เป็น part มานั่งนงมงนั่งเหมืองนะครับโอเค แล้วก็แร่ใน mod เนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีด้วยสินะครับมันก็เป็นแร่ตามปกตินั่นแหละนะครับผมโอเคช่างเถอะโอเค <laughs> นะครับปึ๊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 บมาปักทอดไปงอ ตรงนี้อะไรวะเนี่ยโอเคตรงนี้ไปฐานทำไมฐานที่จังวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะอูซอมบี้วันดีมาสู้กันมาปึ๊บคาถาลมทีเดียวตายแรงแรงนะครับ รู้สึกว่าถ้าผมใช้คาถาลมแล้วอะแล้วถ้าบวกกับการที่ใช้ดาบนี้ตีอะ แรงจริงนะเนี่ย ฟันทีเดียวตายเลยนะครับ ใน part ที่แล้วอะที่ผมลองกับจินเบย์ใช่ไหมครับผมแม่งสุดๆเลยครับตีจินเบย์เขาแบบ damage แบบ70กว่าๆเลยนะครับผม ไอเพราะว่าไอเรื่อง damage เนี่ยผมคาถาลมก็ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่ามันยังไงอะคือมันไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่อะผมการใช้คาถาลมนะเพราะว่าแบบ <laughs> มันก็แค่ปล่อยลมปล่อยลมไม่เฉยอะเอาแล้วกลับมาทางเดิมทำไมวะเนี่ยโอเคช่างเถอะ ตรงนี้ก็ไปทางไปต่องอเหล็กหวัดดีหวัดดีเหล็ก เหล็กผมได้เหล็กมาแก่แล้ววะเนี่ยดูแป๊บแป๊บโอ้โห33ชิ้นเนี่ยผมแค่นี้ก็น่าจะ เพียงพอแล้วครับในการทำเกาะเหล็กทั้งชุดนะครับทำไมรู้สึกว่าเหล็กได้เร็วจังวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ไม่แน่ว่าถ้าเราแบบเจอเหล็กเร็วขนาดนี้อาจจะเจอเพชรง่ายๆก็ได้นะครับผม <laughs> ก็ฝันเฟื่องไปนะครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาช่วงนี้ก็ต้องขุดถ่านไปก่อนแล้วกันนะถ่านจ๋าแป๊บนึงครับขอกินน้ำแป๊บ เรียบร้อย สบายใจนะครับโอเค ก็ใน part นี้ผมเสียงผมอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะคือผมไม่ค่อยสบายนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยสบายสิคือว่าผมเป็นหวัดนะครับเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับผม แต่ก็ช่างเถอะนะครับก็อัดคลิปให้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีคลิปลงใช่ป่ะนะครับโอเคเดี๋ยวกลัวคนดูเหงานะครับต้องมานั่งอัดคลิปลงนะเพื่อคนดูแล้วปัญหาตอนนี้คือ ที่ขุดจะพังแล้วโอเคเดี๋ยวขอทำที่ขุดเพิ่มตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขุดเหล็กตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะโอเคปึ๊บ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 เหล็กจ๋า เดี๋ยวผมทำที่ขุดเหล็กเลยกันนะครับเพื่อให้แบบ มีการขุดที่เร็วขึ้นนะครับโอเคนี่ผมอัดมากี่นาทีเลยวะเนี่ยโอ้โหอัดมา 18 นาทีแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอพักก่อนแล้วกันนะผมใน part นี้นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนพักต้องมานั่ง ต้องทำของให้เสร็จก่อนแล้วกันนะโอเคปึ๊บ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 เรียบร้อย furnace เนี่ยผมเป็นเตาถ่านนะ เอาถ่านไปแล้วก็เผาเหล็กอยู่ไหนวะโอเคเหล็กอยู่นี่นะครับแล้วก็ กล่องเอ้ยไม้ที่มีอยู่เอามาทำอะไรดีวะ เดี๋ยวขอทำเดี๋ยวผมจะทำที่ขุดหินเพิ่มด้วยแล้วกันนะโอเค เอาไปนว่าเดี๋ยวผมทำที่ขุดหินสักสองอันแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเอาอะไรเนี่ยทำ to mine <laughs> เพิ่งได้ คือผมเพิ่งได้ achievement ทำ to mine ไอ้บ้าใช่ไหมเนี่ยโอเคแป๊บนึงนะครับขอมาแบบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แคมป์หนึ่งโอเคชื่อจะเท่เลย ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ทำที่ขุดนะครับที่ขุดเหล็กเอามานี่เอา stick ไปก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ครบแล้วผม โอเคนะครับ แต่ part นี้ก็อัดมาประมาณกี่ทีแล้ววะเนี่ย ประมาณ19นาทีแล้วครับผมโอเคก็เอาไปว่าเดี๋ยว ขอจบ part ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ขอโทษด้วยครับผมที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็ <laughs> นั่นแหละครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับก็ถ้า part หน้าก็ผมก็ว่าจะมานั่งลงเหมืองต่อนะครับแล้วก็ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแต่ว่าไม่เอา <laughs> เสกแล้วนะครับ หรืออาจจะเสกหรือถ้าคนขอเยอะให้ลองเสกมาใช้ก็บอกกันเอาไว้ได้นะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ